สมมุติว่าคนงานชื่อสมชาย เพื่อนคนงานเห็นสมชายกำลังปีนออกจากนั่งร้าน และเตือนว่าสมชายอย่าปีน เขาห้ามปีนออกนอกนั่งร้าน และต้องคล้องสายกันตกตลอดเวลาด้วย สมชายตอบว่า ปีนออกไปทางอีกด้านสะดวกกว่ากันเยอะเลย ไม่ต้องเอื้อมอีกอย่างสายคล้องกันตกก็ไม่ต้องมันเกะกะ ผมปีนประจำไม่เคยตก เชื่อเพื่อนเสียก็ดี ไม่น่าเลยเรา